กินฟ้าทลายโจรยังไงไม่ให้มีผลข้างเคียงต่อตับ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ ถ้าตรวจพบว่าติดโควิด สามารถกินฟ้าทลายโจรที่มีสารแอนโดกาฟาไลวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม ถ้าเม็ดละ ยี่สิบ มิลลิกรัม ให้กินครั้งละ สาม เม็ด วันละ สาม ครั้ง หลังอาหารเช้า กลางวัน เย็น กินติดต่อกัน ห้า วัน และควรหยุด สอง วัน แต่อย่ากินฟ้าทลายโจรโดสนี้เพื่อป้องกันการติดโควิดนะครับ การกินฟ้าทลายโจรสามารถกินร่วมกับยาละลายเสมหะ แนกลอง หรือโฟโมซิล หกร้อย วันละ สอง ครั้ง เช้าและเย็น จะมี N-acetylcysteine ที่ช่วยร่างกายสร้างกลูตาไทโอน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดพิษที่ตับจากฟ้าทลายโจร หรือจากยาที่จ่ายโดยแพทย์ เช่นฟาวิพิราเวีย หรือไอเวอร์เมกติน ถ้าไม่มีประวัติเสี่ยง ไม่มีอาการ แต่อยากเพิ่มภูมิคุ้มกัน ให้อ่านข้างฉลาก กินฟ้าทลายโจรที่มีสารแอนโดรกาฟาไลวันละ สิบ มิลลิกรัม แต่ห้ามเกิน ยี่สิบ มิลลิกรัม กินติดต่อกัน ห้า วัน และหยุด สอง วัน และไม่ควรกินเกิน สาม เดือนนะครับ ถ้ามีอาการสงสัยว่าเป็น แต่ผลตรวจเป็นลบ ให้กินฟ้าทลายโจรวันละ หกสิบ มิลลิกรัม แบ่ง สาม เวลา เช้า กลางวัน เย็น กินติดต่อกัน ห้า วัน และควรหยุด สอง วัน ข้อห้ามในการใช้ฟ้าทลายโจร หนึ่ง คือคนที่มีประวัติแพ้ยาฟ้าทลายโจร สอง หญิงที่มีการตั้งครรภ์หรืออาจจะตั้งครรภ์ และหญิงที่ให้นมบุตร และมีข้อควรระวังในการใช้ยาฟ้าทลายโจร ร่วมกับยาลดความดัน และยาที่มีฤทธิ์ป้องกันการแข็งตัวของเลือด เช่นแอสไพริน วาฟาริน และโคพิโดเกล เพราะอาจจะเสริมฤทธิ์กันได้ ผู้ป่วยที่มีโรคไตรุนแรง หรือโรคตับ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการใช้ยา ถ้าใครติดโควิด และรอเตียงจากโรงพยาบาลตอนนี้อยู่ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี แอท ไทยโควิดแคร์ เพื่อปรึกษาทีมแพทย์อาสาจะจัดส่งยาและสมุนไพรให้ผู้ติดเชื้อที่บ้านฟรี ใครได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอ หมอจะทำวิดีโอความรู้อื่นๆเพิ่มให้อีกนะครับ และฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆบางคนที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ